านได้นออายสิขอแล้วอายสิแต่ง ถ้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนขันมากอายมือได้แน่สิแห่บอลบอนเสียงสะลอนโทบิโอว่าโอเคนออายเอ้ยอายอยู่ไหนอย่าให้ทาดน หอสิลฟอแล้วก็เข้าหน้าหนาวแล้วนอ ขันมากอายสุขใจที่น้องนี่รอ ทุกคืนนอน้องนี่นอนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนอนกอดแต่หมอน
ว่าไปเจอลุงบอยกับป้าแอนเป็นไงบ้าง
ดีใจจ้า
<laughs> ตื่นเต้นวะ
ตื่นเต้นจ้า
มันใจดีวะลูก
ใจดีจ้า
เพิ่นเว้านำดีวะ
ดีดีจ้า
อวยพรเพิ่นในมื้อนี้เพิ่นเปิดฤดูกาลเด้
โอ้ย
<laughs> ว่าเป็นบ่
ก็ขอให้รวยๆปังๆเลยจ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อายจ้าเป็นหยังคือเฮ็ดคือจังมีเรื่องหนักใจ
อายจักสิปรึกษาไผ
บอกมาไวๆสิให้ปรึกษา
เว้าอีหลีเด้อห้ามตัว
อัวสัญญา
เรื่องในใจนี้ก็มีอยู่ว่าอ้ายฮักอัวจ้าอัวฮักอ้ายบ่
อายอย่ามาตัว อัวบ่เชื่อ
บ่เคยตัวไผจ้าเพื่ออ้ายสิตัวอัวไปเพื่ออีหยัง สาบานหน้าไฟให้กูลูกตายหากตัวนางฟ้ารู้ดินลมบ่ไม้เพมางขอหักอัวนางจนโลกสลายว่าจังใดเนาะอัวหักอ้ายบอกตอบหน่อยจอมขวัญ
หักอายคุลู คือกัน
สองเฮาหักกันหอมหน่อยได้ไหม
โอ้ยจะบ้าเหรอ คักเนาะอาแก้มสาย
กูลูนางอัว
สัญญาหัวใจฟ้าดินมาลาย
จะไม่เปลี่ยนแปลง คือลองในเร็วสนุก
ว่าหรือจ้ะเนาะ
ไปปืนไปแอบด้วยเบิ้งมันลองใน
หนูฟังประมาณ3 เทีย 4 เทียเลยจ้ะ มวนแห้ง
แหม ว่าใต้เย็นติลูก
จ้ะ
<laughs>